สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาสอน ดาวน์โหลด YouTube Cam นะครับผม ตัวล่าสุดของ YouTube ดำนะครับ เพราะ YouTube ดำตอนนี้ ไม่รู้เป็นไรนะ เขาบอกว่ามันต้องอัปเดตอะไรสักอย่าง แต่ผมรับประกันได้เลยว่า YouTube ตัวนี้นี่ มันสามารถปิดเพลง ปิดโทรศัพท์เล่นเพลงก็ได้นะครับผม มันก็เหมือนกับ YouTube ดำนะครับ แต่คนละเวอร์ชันกันนะ ก็วิธีการเป็นยังไงนะไปดูกันเลยนะครับ ผมขอไม่ดาวน์โหลดแล้วกันนะ เพราะผมโหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ได้มีแล้วนะ ใครที่อยากโหลดก็โหลดได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้แล้วลิงก์ด้านล่างคลิปไว้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ